วิชายกพระ เป็นวิชาที่หายสาบสูญไปจาก โลกใบนี้แล้วนะครับถ้า ท่านท่านอยากจะฟังผมจะเล่าให้ฟัง ถามว่าตัววิชา ไม่ได้หายสาบสูญนะครับ แต่ว่าท่านไปตีความเอาเองก็แล้วกันผมแค่จะบอกว่าวิชานี้คืออะไร นะครับพร้อมกับผมมีตัวอย่าง ของเทียนที่ทำวิชานี้ ประกอบวิชานี้เป็นวิชารักษาโรค ทุกโรคที่ไม่เกินแก่กรรมนะครับน่าสนใจไหมครับฟังดูนะครับ อาอย่าลืมนะผมไม่ได้ทำผมทำไม่เป็นเอาเป็นว่าแค่จะบอกว่าเป็นวิชาอะไรที่เหลือคุณไปตีความเอาเองนะครับ วิชายกพระเนี่ย เป็นวิชาที่ผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับ ไม่มีใคร ทราบวิชานี้เลยไม่มีใครสามารถเรียนได้เลยนะครับหรือถ้าท่านนั้นจะเรียนได้ก็ ท่านอาจจะไม่ปรารถนาจะเรียนก็ได้เพราะว่าเป็นวิชาที่มีข้อข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือ จะต้องใช้ผู้ที่มี มีเข้าฌานได้เข้าออกฌานได้อย่างว่องไว เข้าปุ๊บนั่งปุ๊บไม่กี่อึดใจต้องเข้าฌานที่ชั้นละเอียดได้เลยเช่นฌานสี่เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะขนาดนี้เนี่ยคงจะไม่ค่อยมีนะฮะ ในปัจจุบันคราวนี้ วิชานี้เนี่ยได้รับการถ่ายทอดมาจากครูบาอาจารย์แต่ครูบาอาจารย์จะเอามาจากไหนไม่รู้นะครับแต่ว่าเป็นเรียกว่าเป็นวิชาที่ใช้รักษาโรคและกันใน ส่วนประกอบที่ต้องใช้ วัสดุที่ประกอบนี้ต้องใช้เทียนสองเล่ม เทียนขนาดหนึ่งบาทเนี่ยแหละนะครับสองเล่มต้องใช้ทองคำเปลวนะสองใบ สองใบนะครับสองแผ่นขนาดไหนก็ได้แต่ต้องเป็นทองคำแท้นะครับแล้วก็ต้องใช้ดอกไม้ดอกดอกไม้นะครับมาไหว้ด้วยคราวนี้ วิชายกพระเนี่ยเราจะใช้เทียนที่ อยู่สองเล่มนะครับใช้ประกอบสองเล่ม ผมติดต่างว่าสีดำเนี่ยเราเรียกว่าเทียนอวมงคล นะครับหรือว่าเทียนดูด โรคโรคภัยเทียนดูดสิ่งอัปมงคลนะครับสีดำส่วนสีชมพูเนี่ยเป็นเทียนสิริมงคล เป็นเทียนที่ใช้ ดึงเอาโรคที่ ไม่ดีอันนี้ดูดโรคเข้ามาในเทียนนะฮะดูดโรคภัยเข้ามาในเทียนดูดอัปมงคลเข้ามาในเทียนเล่มสีดำ เล่มสีชมพูเนี่ย เป็นการ ใช้ ความเป็นสิริมงคลเนี่ยนะครับ ถ่ายเข้าเทียนสีชมพู เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเทียนดี อันนี้เป็นเทียนไม่ดี นะครับวิธีการก็คือว่า ในสมัยก่อนเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านจะ ท่านจะสั่งไว้ว่าจะต้องมีพระประธานองค์หนึ่งนะครับโดยที่พระประธานนี้จะต้องเป็นพระปางอุ้มบาท นะครับเป็นพระปางอุ้มบาทนะครับและ ใช่ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือที่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนั่นก็ปางอุ้มบาทเป็นต้นนะครับอันนี้ เวลาทำพิธีทำได้แค่ทีละคนครั้งละคน เพราะเป็นวิชาที่ยากมาก ไม่มีในตำรา ใช้การถ่ายทอดจากจิตสู่จิตไม่มีคาถาไม่มีตำราผมถึงบอกว่ายากมากคนที่เรียนเนี่ยจะต้องเข้า เข้าฌานพร้อมกับครูบาอาจารย์แล้วครูบาอาจารย์จะถ่าย ถ่ายทอดวิชานี้ผ่านทางจิต นะครับโดยที่ ใน ในขั้นตอนของการ ทำพิธีนี้นะครับ ในขั้นตอนของการ ประกอบพิธีนี้เนี่ยนะครับ ก็จะต้องบูชาพระรัตนตรัยจะต้องสมาทานศีลห้าเป็นต้นนะครับและทางผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ผู้จะผู้ที่จะช่วย คนลูกศิษย์หรือช่วยคนป่วย คนที่อับโชคคนที่มีเคราะห์กรรมเนี่ย ก็จะต้องมานั่งนะครับแล้วก็เอาทองคำเปลวเนี่ยแปะ ที่ฝ่ามืออย่างละสอง แล้วทำกรรมฐาน ทำกรรมฐานไว้นะครับ ครูบาอาจารย์ ผู้ทำวิชานี้ ท่านจะ เอาเทียน ที่เรียกว่าอาวมงคลเทียนไม่ดีดูดสิ่งไม่ดี เข้าในตัวของคนป่วย โดยเข้ามาไว้ในเทียนโดยการที่ ท่านจะ ไล่ดูดไปเรื่อยๆนะครับ ทั่วแขนทั่วขาทั่วตัวดูดไปทั้งตัว จนหมด ความเป็น ความอับโชคความเคราะห์ร้าย รวมถึงโรคภัย อุบัติภัยอะไรก็ตาม มันจะเข้ามาอยู่ในเทียนเล่มนี้ด้วย ฤทธิ์ล้วนๆฤทธิ์ล้วนๆนะครับ แล้วเมื่อเสร็จจากการ ดูดสิ่งอัปมงคลเข้ามาไว้ในเทียนเล่มดำนี้ ท่านจะเอาเทียนเล่มสีชมพู ขึ้นมาแล้วก็ ไล่สวมเอามงคลเนี่ยสวมเข้าไปกลางกระหม่อมไล่ไป บอกว่าต้องทำทีละคนเพราะเป็นวิชาที่ยาก และซึ่งพอสวมไป คราวนี้มันก็จะเกิดความอัศจรรย์ว่าหากว่าคนนั้นเขาป่วย โดยที่ เข้าพิธีนี้เนี่ย ต้องมีเงื่อนไขคือไม่เกินแก่กรรม โรคนั้นหาย โดยอัศจรรย์ แต่การ การที่เป็น สิ่งมงถ้าเมื่อสวมอันนี้แล้วนะมันไม่ใช่แค่รักษาโรคอย่างนี้นะ แต่ว่า จะไปเพิ่มในเรื่องของ สิริมงคลทุกอย่าง อะไรที่เป็นสิริมงคลโชคลาภการงาน ไปหนูต้องการ ไปทำงานที่นี่หนูอยากได้งานทำหนูตกงานมานานแล้วนะครับหนูหนูไม่มีโชคลาภเลยหนูอยากไปคุยเจรจาการค้ากันนี้คือ จะ คือทุกอย่างมันอยู่ในเทียนเล่มนี้หมดเมื่อครูสวมปุ๊บ ก็แนะนำว่า ทำเสร็จพิธีเสร็จ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะสิ่งแรกที่ต้องทำควรทำในวัด แล้วเอาเทียนอวมงคลนี้ไปเผาทันที และมีเงื่อนไขฟังให้ดีนะครับฟังให้ดีเลยนะครับข้อนี้เป็นข้อต้องห้ามอย่างมาก ไปเผา จุดเผาปุ๊บห้าม ห้ามเด็ดขาดห้ามหันกลับไปมองโดยเด็ดขาด ถ้าหันกลับไปมองมีอาจมีปัญหาเกิดขึ้น มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ อันนี้ผมพยายามที่จะแจงให้ชัดเจนที่สุดดังนั้น กฎข้อนี้คือกฎที่จะต้องย้ำแล้วย้ำอีก เพราะฉะนั้น อย่าอย่าลืมนะผมพูดเล่าให้ฟังเฉยๆนะอย่ามาให้ผมทำนะผมทำไม่เป็น คราวนี้พอกลับไปบ้านหรือที่วัดก็ได้ หรือที่วัดก็ได้คุณ คุณเผาอันนี้ไปแล้วนะโยนมันไปในกองไฟเลยอย่าไปหันไปมองแล้วก็ จุดเทียนมงคล นะครับ จุดเทียนมงคลนี้แล้วเท่านั้นเป็นอันจบพิธีหลังจากที่ทำพิธีเสร็จชีวิตจะเปลี่ยนไป นี่คืออดีตที่ผมนำมาเล่าให้ฟังว่า วิชายกพระเป็นวิชาที่ยิ่งใหญ่มากและ ความที่ถ่ายทอดกันยากมากคนที่เรียนรู้ขนาดนี้ ลูกศิษย์เองก็ต้องมีอภิญญา มีมีมีฌานนะครับมี บางคนก็ไม่ถึงขั้นอภิญญาก็แล้วแต่แต่สามารถเข้าฌานได้เร็ว นั้นแล้วต้องมีความ ปรารถนาที่จะเรียนด้วย เท่าที่ผมรู้นะครับเท่าที่ผมรู้ ในโลกนี้มีอยู่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ทำได้แต่ผมจะไม่พูดอะไรมาก แค่เอา มาเล่าให้ฟัง นะครับว่ามีมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในโลกใบนี้ นะครับเอาละผมพูดได้เพียงแค่นี้นะ